สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมี rare item สภาพสวยๆหนึ่งในร้อยมานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR สักหนึ่งคันนะครับ แม้จะมองว่ามันคือ Toyota Corolla Altis ธรรมดา แต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ออปชั่นสูงสุดเท่าที่ Altis รุ่นนี้เคยมีมา สองจุดศูนย์ ตัว V ผลิตมาไม่ถึง หนึ่งพัน คันในประเทศไทย ผ่านมือ IZE USED CAR มาแล้วไม่ถึง สิบ คัน คันนี้เป็นคันสุดท้ายที่เราได้ครอบครองแล้ว ใครที่อยากจะหาสะสมหาใช้งานแบบ rare item แบบ Limited Edition แนะนำคันนี้ราคาไม่ค่อยตกนะครับ ในตลาดในเว็บไซต์ตลาดรถผมเห็นมี สองแสน กว่าบาทนะครับ แต่เราพิเศษให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR ขายในราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สบายเงินในกระเป๋าแน่นอน ออปชั่นสูงสุดเท่าที่ Altis เคยมีมาเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แบบ Duo นะครับผมแบบ Duo เหมือนรถโมเดลปัจจุบัน เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานใช้น้ำมันอย่างเดียว ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม เบาะหลังสามารถพับราบลงมาได้ด้วยนะครับ มีม่านหลังแบบดึงสามารถแยงของยาวๆจากห้องสัมภาระเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถได้เลย มีสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์เดิมๆแท้ๆมาจากโรงงาน ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อแม็กเดิมเป็นขอบ สิบหก นะครับผม เป็นขอบ สิบหก นะคะมาพร้อมกับยางปีใหม่ๆ ดอกนั้นหนาสามารถใช้งานได้อีกยาวนะครับ เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว เก็บงานช่วงล่าง เปลี่ยน rack power power ให้ใหม่นะครับ ที่ชอบมีปัญหาที่ชอบดัง เปลี่ยนให้ใหม่ งานสีสันเก็บริ้วรอยต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว งานภายในเบาะต่างๆ เก็บงานให้หมด พวงมาลัยหุ้มให้ใหม่นะครับผม ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันแบบคาร์บอนเซรามิกกันแดดกัน ยู วี ดีแน่นอนนะครับ และออปชั่นอีกหนึ่งอย่างที่พูดไปเลยไม่ได้ ได้ความ ใส่ จากโรงงานมาแบบ ออปชั่นแบบรุ่นพี่ก็คือแบบ Camry ก็คือกุญแจแบบ keyless นะครับ ที่ Altis สองจุดศูนย์ เท่านั้นที่จะมีนะครับผม ต้อง สองจุดศูนย์ วี เท่านั้นที่จะมีนะครับ สตาร์ทได้ด้วยเพียงเอาปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนกับแปดพัน กว่ากิโลนะครับ สองแสนแปดพัน กว่ากิโล <coughs> ขออภัยครับ เป็นกิโลแท้ๆนะครับ เป็นกิโลแท้ๆนะครับ สองแสนแปดพัน กว่ากิโล เป็นกิโลแท้ๆ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะ ไฟหน้าติดแบบออโต้นะครับ แล้วก็มีมี paddle shift ที่พวงมาลัย มี cruise control มาให้ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายอยู่ในสภาพที่ดี เบาะไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใด ตกแต่งลายไม้เดิมๆจากโรงงาน เราสปาให้ทั้งคัน ถอดซักถอดฟอกถอดสปาขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดี เอาไปพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอาไปใช้งานโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่รถประมูล และก็ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ สามารถเปิด ฝาท้ายจากรีโมทได้เลยนะครับ รางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆจากโรงงาน ฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงาน หลุมอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างมีมาให้ครบครับผม มีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มเท่าที่ สองจุดศูนย์ เคยมีมานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์บ้าง สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลย เครื่องเกียร์จบๆ ช่วงล่างนิ่งเงียบ แอร์เย็นฉ่ำ พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน เครื่องเดินนิ่งเรียบ เครื่องดูโอเหมือนโมเดลปัจจุบัน นะครับคานหน้าเดิมๆจากโรงงาน เบ้าโช้คซ้าย เบ้าโช้คขวา ฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงาน แม้แต่แผ่นกันความร้อนผมก็เบิกให้พี่ใหม่ เพราะอันเก่ามันจะยุ่ยย่อยสลายตามกาลเวลา เราก็เบิกทำให้ใหม่ เก็บงานให้ทุกจุด เก็บทุกรายละเอียด พี่ๆซื้อไปจะได้ happy และมีความสุขกับการใช้งานนะครับ ซื้อรถกับ IZE USED CAR บอกเลยว่าซื้อไปใช้งานอย่าซื้อไปซ่อม เดี๋ยวเสียชื่อหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้าง เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสสะอาดสะอ้านดีนะครับ ผ้าหลังคาก็สะอาดสะอ้านนะครับผม ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถไม่มีการดัดแปลงหรือแต่งเติมเสริมแต่งแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองเหมือนเคย ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเบนเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพดีๆ สวยๆ แบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนและที่สำคัญ ราคาถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ราคาถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้ มันไม่ยากหรอกครับ ถ้าจะเช็คราคาเพียงพี่แค่เอาชื่อรุ่นว่า TOYOTA ALTIS สองจุดศูนย์ ตัว V ปี สองพันเก้า search เข้าไปใน Google หรือ search เข้าไปในเว็บตลาดรถ แล้วก็พี่ก็เปรียบเทียบดูว่าที่อื่นมันเป็นยังไงสภาพมันเป็นยังไง มันมีรูปมันมีทุกอย่างให้พี่ดูนะครับ ของแบบนี้เราโกหกกันไม่ได้นะครับ ใครที่อยากได้รถดีๆ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาอึดถึกและทนแน่นอน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ติชมได้ติเพื่อก่อถ้าติไม่ก่อเราเรามีแอดมินตอบกลับนะครับ ลองดูฝากกันไว้ด้วยขอบคุณครับ